กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Bullet Angel นั่นเองทุกคน วันนี้เขาได้ทำการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมีเซตอุลตร้าแมนเข้ามานะครับนะ ก็จะเป็นการมีภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็สะสมตัว บีนั่นเองทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ครับนะ ก็จะมีกรอบรูปครับ กรอบรูปก็คือมีสายฟรีกับสายเติมนะครับนะ ทุกคนก็ให้สะสมเป็นรายวันไปเนาะ มันก็มาเกือบทุกครั้งนะครับกิจกรรมนี้นะครับนะ เป็นเซตอุลตร้าแมนนะครับ อันนี้ก็จะมีการแลกอะไรหรือเปล่า น่าจะเป็นแลกชุดนะครับนะ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ทำการอ่านได้นะทุกคนนะ อันนี้ผมก็ยังไม่อยากอ่านนะ เพราะว่ามันเสียเวลามากนะ อ๋อ น่าจะเป็นการต่อสู้นะครับ แล้วก็จะใช้สายฟ้านะครับ ในการต่อสู้หนึ่งครั้งนะครับ น่าจะใช้สองสายฟ้าปะ น่าจะใช้สองสายฟ้าโจมตีนะครับ ตัวสัตว์ประหลาดนะทุกคน แล้วก็ได้หัว เฮ้ย เฮ้ย ได้หัวนี้มาครับทุกคน ไอ้หน้ากากของอุลตร้าแมนนะครับนะ เออ นะ เป็นหน้ากากของฮีโร่นะครับนะ <laughs> เฮ้ย เท่ดีอยู่ เท่อยู่นะครับ เท่อยู่นะ ก็พูดติดขัดหน่อยนะครับ คลิปนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ นี่ครับ เป็นชุดสายเติมครับทุกคนนะ ก็เติม แปดสิบเก้า ก็ได้มือครับนะ เป็นถุงมือนะครับนะ นี่ครับ อย่างเท่ครับทุกคน แต่ว่ามันโคตรแหลกครับตอนนี้ มันเพิ่งอัปเดตเสร็จนะครับ แล้วผมก็มาอัดให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จะได้ชุดแบบเป็นนกฮูกนะครับ อันนี้เรียกไม่ถูกนะทุกคน เป็นชุดเด็กๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ ก็สวยอยู่นะครับนะ เป็นชุดคล้ายๆก็อดซิลล่านะครับนะ อ๋อ เป็นชุดแบบอะไรวะสัตว์ประหลาดครับทุกคน เออ เซตสัตว์ประหลาดครับ อันนี้ เออ อย่างเท่ครับทุกคน เออ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย มีการแลกชุดด้วย อ๋อ ไอตัวนี้นะครับ เอามาแลกเป็นชุดผู้หญิงได้นะครับ แล้วก็จะมีปืน โอ้โห เชี่ยปืนมาใหม่ครับ เอ็ม สิบหก เอ สี่ นะทุกคน หูย อย่างเท่ครับทุกคน นะ ทุกคนก็ลองมาดูได้นะครับ มีกางเกง เอ้ย กางเกงเท่อะ ชอบชอบ แล้วก็จะมีการสุ่มด้วยนะครับ นะ มีให้สุ่มด้วยเนาะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห วงแหวนเท่อย่างเท่อะ มีท่าเต้นครับ ท่าเต้น นี่ ท่าเต้นแปลงร่าง โอ้เท่อยากได้อะ อือหือ สุดจัดบอกเลย สุดจัดนะทุกคน แล้วก็มาดูอันนี้ครับ เกมพาร์ทนะ <laughs> โอ้โห อัปเดตกันไม่หมดไม่สิ้นเลยนะทุกคนนะ เออ ก็จะขั้นที่หนึ่งนะครับ สายฟรีก็ได้เป็นปืนกากๆมานะทุกคนนะ ที่เคยได้นะ แล้วก็ เฮ้ย ชุดสวยครับทุกคน เฮ้ย ชุดซีซั่นนี้สวยมาก ซีซั่นหกป่ะ เออ ซีซั่นหกแล้วนะครับ แล้วก็หกขั้นนะครับ ก็ได้เป็นถาวรนะครับ อันนี้ผมแบบข้ามๆมาเลยแล้วกันนะครับ เอาแบบสำคัญสำคัญเลยเนาะ ก็จะเป็น เอ็ม พี เอ็กซ์ นะทุกคนนะ แล้วก็จะเป็น ขอเรียกว่ามีดหมอแล้วกันนะครับ มีดนี้นะครับ แล้วก็ขั้นที่สิบหกก็จะได้เป็นรองเท้ามานะครับ เอ้า มันแยกถึงแบบแยกแบบนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ เออว่ะ งงครับทุกคน มันน่าจะอัปเดตใหม่ครับแต่ก็ต้องมีพงมีเพชรแจกด้วยนะแบบว่าได้เพชรคืนนะครับทุกคน ก็คุ้มนะครับคุ้มมากนะครับแล้วก็จะเป็นแว่นตานะนี่ผมใส่หน้ากากอันนี้อยู่นะครับมันเลยไม่เห็นนะทุกคนนะก็จะเป็นแว่นตานะครับแล้วก็จะเป็นอะไรดีแบบ มาดูชุดเลยดีกว่าเอ้ยไอ้เซตนี้ครับทุกคน เอช เค สี่หนึ่งหก โอ้โห เอช เค ครับใครเป็นสาย เอช เค บอกเลยว่าสวยจัดครับนะสวยโคตรสวยอะ่ะ แล้วก็เป็นสร้อยคอครับสร้อยคอก็ดูไม่ได้อีกแล้ว <laughs> มันชุดมันบังนะทุกคนเออมันผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แล้วก็จะเป็นหน้ากากครับโอ้โห อุ้ยหน้ากากนี้เท่ครับนะ เท่มากๆครับมาดูชุดเลยดีกว่านะครับนะผมขอไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับผมรีบไปทำงานเนาะนี่ครับอือหืออย่างสวยครับ อุ้ย ดูรองเท้าครับถ้ามีเอฟเฟกต์อีกนิดนึงนะบอกเลยเลิศนะครับนะก็ลองมาทำการเติมก็ได้นะทุกคนนะ ก็แปดร้อยเพชรกับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็จะได้แบบ ได้เป็นอะไรนะกรอบรูปแล้วก็เป็นกระเป๋ามานะครับนะน่าจะเป็นกระเป๋านะอืมนะ ก็จะประมาณนี้ครับนะทุกคนนะ แล้วมีอะไรอีกวะเนี่ยมีแรงครับแรงน่าจะรีแล้วนะครับโอเคครับรีแรงเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาดูชุดกันเล็กน้อยดีกว่านะครับนะว่ามีปืนอะไรให้แลกหรือเปล่านะครับ มีปืนอะไรให้แลกวะเนี่ย มาดูห้างครับนะ มีปืนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ปืนอะไรวะ ปืนนี้ป่ะ ที่มาใหม่นะ เอ็น เก้าสี่ ป่ะ ใช่หรือเปล่าทุกคน น่าจะใช่นะทุกคนมันไม่เห็นมีบอกว่ะ เอ้ยเป็นนี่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 มีสองปืนนี่นะครับนะเป็นปืนสไนครับแล้วก็เป็น พี เก้าศูนย์นะครับนะที่เห็นเห็นนะ แต่ทำไมเป็นสีฟ้าวะโคตรงงเลย น่าจะเป็นปืนนี้ครับที่เข้ามาใหม่นะ เออ N A A N เก้าสี่นะทุกคนน่าจะเข้ามาใหม่นะเออแบบ ก็สวยอยู่นะครับนะก็รี rank มาอยู่ rank Gold นะครับ Gold ไอ วี นะผมนะ ใครที่อยู่ rank ไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูชุดดีกว่านะครับดูของรางวัลครับมา ของรางวัลนะครับนะ นี่ครับก็จะเป็นชุดอันนี้ครับนะชุดของ Platinum ไอ วี นะครับ แต่ว่ามันดูไม่ได้นะครับมันกดดูไม่ได้นะก็ดูได้แค่จอเล็กๆนะครับก็เล่นให้ถึงก่อนนะครับชุด Diamond ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับเออชุดแบบว่าเป็นเซตอุลตร้าแมนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมครับคล้ายๆเหมือนเดิมครับทุกคนนะ ใครที่อยากลองทำกิจกรรมอะไรก็ลองมาทำได้นะครับทุกคน แต่ว่าแนะนำทุกกิจกรรมเลยครับโอ้โห ได้ตังค์เยอะมากทุกคน ได้ตังค์เยอะมากเอ้ยผมยังไม่ได้ดูอันนั้นเลยนี่หว่า วงล้อนะครับหมุนวงล้อนะเดี๋ยวเราดูครับ แป๊บหนึ่งนะครับอืมผมมากดรับซะก่อน โอ้โหของเยอะมากทุกคนนะผมชอบแบบตอนรีแรงอย่างนี้แหละนะ มันแบบทำให้แบบ รู้สึกดีอ่ะในการรับของนะทุกคนนี่ทะเบียนยมทูตเอ้ยสกาว่ะเฮ้ยสกา เฮ้ยสกาเหรอ ลองหมุนฟรีครับหมุนฟรีก่อนหนึ่งรอบนะเดี๋ยวค่อยมาจัดกิจกรรมที่หลังแล้วกันนะครับมันยังไม่หมดเขตนะอันนี้ผมรีบมาทำกิจกรรมให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับโอ้โห อย่างสวยอะครับทุกคนเดี๋ยวดูการแลกเปลี่ยนครับอือหือ มีหลายชุดมากครับทุกคนแล้วแต่ทุกคนอยากได้ชุดไหนก็จัดเลยนะครับนะ ก็เป็นการใช้พิมพ์เขียวแล้วก็หินสายลุงนะครับทุกคน โอ้โห สวยครับ เออนี่ อ๋อนี่เป็นพิมพ์เขียวครับเอองง <laughs> ชุดนี้สวยสุดแล้วครับนะมีมีเอฟเฟกต์นะอันนี้ไม่มีนะครับแต่อันนี้มีนะครับดูเดี๋ยวดูดูท่ามัน แปลงร่างครับอืมตืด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  นี่ครับโอ้โหโคตรเท่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เห็นท่าเต้นของ นี่แหละครับนะ game pass นะ ผมขอเรียกว่า game pass แล้วกันนะครับนะท่าเต้นอยู่ไหนเนาะ ผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ เอาอยู่ไหนวะเนี่ย มันไม่มีท่าเต้นนะให้หรอ ท่าเต้นอ่ะท่าเต้นอ่ะ โหเกือบเจ็ดนาทีแล้วเกือบสิบนาทีแล้วทุกคน ผมต้องขอรีบหน่อยแล้วกันนะครับนะ เอ้ามันไม่มีท่าเต้นให้เหรอวะ อืม มีหรือเปล่าหรือผมดูไม่ดีนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เอ้าไม่มีท่าเต้นเหรอวะ มันไม่มีท่าเต้นให้เหรอทุกทีมันจะมีให้นะแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีโหมดอันนี้มาใหม่ครับ เนี่ยครับก็เล่นรับตัว บี ครับทุกคน โหมดซอมบี้นะทุกคนผมขอเรียกว่าซอมบี้แล้วกัน อันนี้จะเปิดที่หลังครับอันนี้ห้องแชทกดรับไปเลยครับ ห้องแชทก็เหมือนเดิมนะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่มีอะไรขึ้นนะครับที่ผมดูพรีวิวของเกมไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็คลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับนะใครที่สงสัยอะไรก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย